พาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็คือที่จังหวัดน่าน จังหวัดน่านเนี่ยโดนสองเด้ง ด้านหนึ่งคือโดนภัยแล้งเข้าไปด้วยครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งยังพบกับพวกที่มีปัญหาเรื่องของการบุกรุกทำลายป่าไม้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผืนป่าของจังหวัดน่าน ซึ่งเดิมทีเคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยนั้น เสื่อมโทรมลงนะครับ ติดตามได้จากรายงานของคุณwootthinan นาฮิมครับ
นี่ครับจากสภาพผืนป่าแห่งนี้ที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนั่นคือจังหวัดน่านนะครับวันนี้สภาพอย่างที่เห็นนะครับเริ่มร่อยหรอจากการถูกตัดไม้ทำลายป่าอย่างที่สองคือการถูกเผาเพื่อใช้ในการผลิตไร่ข้าวโพดหรือว่าเป็นไร่เลื่อนลอยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อมาดูสถิติก่อการทำลายป่าครั้งหนึ่งนะครับปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนไร่ถ้าโดนไปสิบปีก็คือหนึ่งล้านไร่นะครับสวนทางกับการที่ปลูกป่าทดแทนนั้นต้องใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบถึงสี่สิบ ปีทีเดียวครับ วันนี้สถานการณ์ป่าต้นน้ำน่านกำลังเดินเข้าสู่ห้วงวิกฤตจากตัวแปรคือจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นโลกทุนนิยมเดินทางขึ้นสู่ป่าเขาเมืองน่านจึงเป็นตัวกระตุ้นให้คนเข้ามารุกพื้นที่ป่าเพื่อได้ที่ดินไปปลูกพืชเศรษฐกิจผ่านระบบทุนสามานที่ว่าจะนำเอาพันธุ์ข้าวโพดที่ทนแล้งให้ผลผลิตต่อไร่สูงไปให้ชาวบ้านปลูกและรับซื้อคืนในราคาสูงกว่าผลผลิตการเกษตรอื่นๆยิ่งเฉพาะเมื่อสหรัฐอเมริกามีปัญหาผลผลิตข้าวโพดเสียหายทำให้ราคาข้าวโพดในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นก็ยิ่งทำให้เกิดการขยายหาผลผลิตในที่อื่นๆเป็นแรงขับเคลื่อนให้ปีแล้วปีเล่าตัวเลขการบุกรุกทำลายป่าเพิ่มอย่างไม่หยุดหย่อน จังหวัดน่านมีพื้นที่กว่า เจ็ดล้านหกแสนไร่ของพื้นที่เป็นภูเขาขณะที่มีพื้นที่ราบแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พื้นป่าเมืองน่านที่โดนทำลายอย่างหนักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่ป่าทั้งหมด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนเมื่อเร็วๆนี้นับเป็นครั้งแรกที่มีการระดมหน่วยงานเกือบทุกภาคส่วนมาแก้ปัญหาป่าเมืองน่านโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาบรรยายให้คนพื้นที่ร่วมกันสร้างสำนึกให้เด็กและเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเราจะเห็นได้จากข้อมูลดาวเทียมไทยโชตเริ่มต้นทำงานอนุรักษ์ป่าพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ช่วงแรกป่าหายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ช่วงที่สองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หายไป ห้าหมื่น ไร่ จนถึงปัจจุบันโดยเฉลี่ยป่าหายไป หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่
เดือนมีนาเนี่ยก็คือเดือนที่สถิติในการเกิดไฟป่าจะสูงสุด ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องขอเชิญชวนประชาชนนะครับให้ความสำคัญกับการที่จะป้องกัน อย่าเผาป่าในช่วงฤดูนี้ซึ่งมันแรงมากนะครับแล้วก็ผลกระทบเนี่ยของการเผาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไฟไหม้ป่าป่าถูกทำลายแต่สิ่งสำคัญก็คือมันเกิดมลภาวะในเรื่องของหมอกควันไฟซึ่งมันนำไปสู่ปัญหาของสุขภาพของประชาชนโดยรอบทั้งหมดและสุดท้ายเนี่ยจังหวัดน่านซึ่งเป็นจังหวัดที่วันนี้เอ่อเป็นจังหวัดที่คนเนี่ยอยากจะมาเที่ยวเพราะเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่ยังมีพื้นที่ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ก็เขาคงไม่อยากเห็นจังหวัดที่มีแต่หมอกควันไฟแล้วก็ไปไหนก็แทบจะหลับตาอะไรทำนองนี้
สำหรับแนวทางการจัดการของชาวบ้านนั้น อันดับแรกเริ่มเห็นการจัดที่ดินทำกิน ด้วยการทำเกษตรกับการอนุรักษ์ธรรมชาติแบบคู่ขนานกัน คนที่นี่ต้องร่วมกันปลูกฝังแนวคิดให้คนพื้นที่ทุกวัย ด้วยการปลูกพืชชนิดอื่น และเห็นคุณค่าของพันไม้ อย่างต้นชมพูภูคา ซึ่งเป็นพืชที่กำลังสูญพันธุ์
จริงๆรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีนโยบาย ส่งเสริมพืชชนิดอื่น มากกว่าที่จะไปเน้นนโยบายจำนำหรือประกันราคาเฉพาะพืชคืออย่าเอาใจข้าวโพดจนเกินเหตุใช่ไหมครับเนื่องจากขณะนี้กลไกตลาดเนี่ย เอาใจข้าวโพด มาก จนเบี่ยงเบนไปให้สูญเสีย ระบบนิเวศแล้วระบบนิเวศที่สูญเสียเนี่ยก็จะกลายมาเป็นหายนะของส่วนรวมในอนาคตของเราเชื่อว่าการคุ้มครองป่าใหญ่จะทำให้เรามีไม้ต้นทุน ในอนาคตเช่นเรายังมีมะค่าหลงเหลือเรายังมีประดู่เรายังมีพันไม้โบราณดั้งเดิมอยู่ แล้วในอนาคตถ้าเด็กรุ่นหลังมีความรู้เพียงพอเราสามารถมาศึกษาวิธีการเพาะวิธีการขยายและก็ สร้างมูลค่าใหม่ นะครับแต่ทั้งนี้กฎหมายจะต้องผ่อนปลนอนุญาตให้ชุมชนเนี่ยประกอบการ เช่นปลูกมันขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็อนุญาต ในการที่จะประกอบการจากความถนัดที่ชุมชนมีไม่ได้มองแต่ด้านทำลายอย่างเดียวนะครับ
นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของทุกฝ่ายนะครับ ที่ต้องเร่งแก้ไขและหาทางออกให้กับคนและป่าอยู่ร่วมกันให้ได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผืนป่าสำคัญของภาคเหนือ ซึ่งจะไหลลงไปบรรจบกับลุ่มน้ำเจ้าพระยา นพกรยงทองถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงานครับ